สวัสดีครับ วันนี้ มาแจกตัว ยิงดิสนะครับ โอเค มีหลายฟังก์ชันนะครับ มีรวม ทั้งหมด 6 ฟังก์ชันนะครับ มีอะไรบ้างไปดูนะครับ นี่จะเป็น ดิสนะครับ ที่ผมจะแปะไว้ข้างล่างนะครับ ข้างล่างคลิป ให้เราเข้ามาเอาตัวยิงนะครับ มันจะเป็นไฟล์ zip นะครับ โอเคแรกเราโหลดมา ปุ๊บ เรารอนะครับ พอโหลดมาแล้วเรามาที่ดาวน์โหลด รอนะครับ มันขึ้น โหลดเสร็จแล้วบล็อกการดาวน์โหลด เรามา ปรับ เราก็จะได้ไฟล์นี้แล้วนะครับ C2 Shop นะครับ เรา มาแตกไฟล์ นะครับ โอเค แล้วเข้ามาตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่ไม่เข้าใจนะครับ จะมีวิธีสอน ใช้งานอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เข้ามาดูได้เลย โอเค เรามา มันจะมีทั้งสองตัวนะครับ คือมีทั้ง CMD และ EXE นะครับ เรามาลอง CMD ก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะ บอกอธิบายก่อนนะครับ คือ อันนี้เราจะต้องดึงบอท เข้ามานะครับ เข้ามาในเซิร์ฟก่อนนะ ถึงจะใส่โทเค็นบอทแล้วมันจะใช้ได้ เดี๋ยวสอบเป็น ดิสนี้นะครับ โอเค บอทมันอยู่ในดิสเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วนะครับ เราคลิกขวาทีหนึ่งวาง ปุ๊บ โอเค มันจะมีหลักๆอยู่ 6 ฟังก์ชันนะครับ มี delete all channel คือลบทุกห้องนะครับ กับ delete all role คือลบทุกยศนะครับ กับ create role คือสร้างยศนะครับ ban all member คือแบนทุกคนในเซิร์ฟนะครับ spam message คือ flood ข้อความนะครับ เราจะให้ flood ข้อความอะไรก็ได้ create channel คือสร้าง channel ตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมลองเป็นฟังก์ชัน 6 คือสร้างห้องนะครับ ให้มันมีห้องก่อน โอเค เป็นชื่อ C2 ก็ได้ C2 ปุ๊บ มันก็จะถาม number of channel to create แล้วก็ใส่สัก 20 ห้อง โอเค มันก็สร้างมา 20 ห้องนะครับ ติด rate delay มันจะเป็น delay ของ Discord นะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะให้มันสร้างเร็วกว่านี้ได้ เอาโอเค ก็มา ฟังก์ชันที่ 2 ครับ delete all role เดี๋ยวเราต้องสร้าง role ขึ้นมาก่อน กด 3 create role enter name role ชื่อ C2 ปุ๊บ how many row to create คือ สร้างกี่ยศนะครับ ที่เราต้องการ row ก็คือ เอา10ยศ ปุ๊บ โอเค รอ ถ้ามันสร้างเสร็จมันจะกลับไปที่ option นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว เรามาเช็คยศ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ครบ10แล้ว โอเค พอครบ10แล้วมันจะรีเซ็ตมาหน้าให้เราเลือกฟังก์ชันนะครับ เมื่อกี้เราลอง create role แล้ว เราเป็น ฟังก์ชันที่ 5 นะครับ spam message สมมติว่าผมจะใส่ลิงก์ดิสร้าน โอเค ปุ๊บ คลิกขวาคือวางนะครับ สมมุติเราคัดลอกมา โอเค you shop add every one โอเค number of message นะครับ คือ per channel คือ จะให้มันฝัด ทุกห้องเนี่ย ห้องละกี่ข้อความนะครับ ผมจะเอาห้องละ 20 ข้อความก็ได้ ปุ๊บ มันก็จะฝัดทุกห้องละ 20 ข้อความแบบนี้นะครับ ทีนี้ มันจะมีช่วง delay บ้างนะครับ แต่ delay นิดเดียวครับ กัน Discord บล็อกนะครับ โอเค เนี่ยครับ พอครบห้องละ20แล้วมันก็จะหยุดนะครับ เห็นไหม โอเค แล้ว เราจะเอาเป็นเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ เอาสักประมาณ100โอเค Render spam message วางลิงก์ไป แล้วก็ every one 100รอแป๊บนึงนะครับ เราสามารถเปิดได้หลายหน้าเลยนะ เดี๋ยวลอง cmd เนี่ยครับ เปิดได้หลาย หน้าเลยครับ ใจบอทกี่ตัวก็ได้ แล้วแต่เราจะรันนะครับ แต่ผมมาเปิดให้ดูหน้าเดียว นะครับ รอ ถ้าร้อยข้อความมันก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับ แบบเดียว 1K ข้อความแล้ว เดี๋ยวรอนะครับ แต่ว่า ได้2,000ข้อความแล้ว เราไม่อยากรอแล้วก็ โอเคปิดเปิดใหม่เมื่อกี้ผมเอาเยอะเกินช่างมัน CMD เอาโทเค็นบอทของเราที่เราสร้างมานะครับ โอเคมาคลิกขวาหนึ่งทีเป็นการคัดลอกวาง นะครับเมื่อกี้เราลอง spam message ไปแล้วถูกไหม เหลือฟังก์ชัน delete all channel นะครับ ปึ๊บ มันก็จะลบปึ๊บให้เลยนะครับ ฟังก์ชัน ban all member คือแบนทุกคนในเซิร์ฟนะครับ ก็คือมันจะสมมติมีหมื่นสองหมื่นคนมันก็ต้องใช้เวลาถูกไหม โอเค แต่ว่าอันนี้ผมจะลองให้ดู คือในนี้มันไม่มีสักคนที่อยู่มีแค่บอท มันก็เลย member ban แค่นี้ขึ้นเสร็จครับผม ก็ฟังก์ชันจะมีอยู่ประมาณนี้แจกฟรีผมจะทิ้ง ลิงก์ดิสนี้ไว้ ใต้คลิปนะครับ หรือในคอมเมนต์โอเค